ขอบคุณ เพื่อนสมาชิกทุกๆท่าน ที่ได้ร่วม ชีวิต ร่วมอุปสรรค ร่วมต่อสู้ไปสู่ความสำเร็จในบริษัท Fahluang solution ขอบคุณ ท่านประธาน ที่ทำให้ผมได้รู้จัก บริษัท Fahluang solution ผมจะไม่มีวันทิ้งฟ้าหลวงไปเด็ดขาด นอกจากฟ้าหลวงจะเลิกจะหยุดพี่จะหยุดจากฟ้าหลวงเมื่อนั้นแหละผมจะหยุดจากฟ้าหลวง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไม่ว่าใครจะมองว่าฟ้าหลวงไม่ดี ไม่ว่าใครจะมองฟ้าหลวงยังไง เขาจะมองบอสยังไงเขาจะมองทีมงานผมยังไง ผมไม่มีวันทิ้งครับ ผมจะทำให้มันสำเร็จและทุกคนจะต้องสำเร็จคว้าเงินแสนเงินล้านไปให้ได้ นี่คือความตั้งใจของผมครับ บอสครับ ผมรักบอส รักทุกคนในฟ้าหลวง ใครจะว่าบอสยังไงใครจะว่าทีมงานผมยังไงใครจะออกไปแล้วจะมา ที่นี่ยังไง เรายังยึดมั่นเรายังรักฟ้าหลวงเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
หลายๆคนบินออกไปจากที่นี่กลับมาสู่ที่นี่รู้ ว่าด้านนอกมันเป็นยังไง สนามด้านนอกมันเป็นยังไง แต่ที่นี่ครับมีแต่ความจริงใจ ผมพูดอะไรไม่ออก ตื้นตันครับ ดีใจมากๆ